แคชเมียร์ดินแดนที่กำลังร้อนเป็นไฟกันอยู่ในขณะนี้มันมีที่มานะครับของความขัดแย้งที่มันยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มมีการจับทหารไปเป็นเชลยก็ดีในทุกวันนี้และที่สำคัญคือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่พิพาทยาวนานมาหลายสิบปีแล้วครับคำถามคือว่าแคชเมียร์คือพื้นที่อะไรทำไมอินเดียปากีสถานและมีจีนมาร่วมวงด้วยนะครับมันถึงยังเป็นพื้นที่พิพาทและยังสร้างความตึงเครียดกันอยู่จนถึงทุกวันนี้วันนี้เล่าให้ฟังแบบด่วนๆในประวัติศาสตร์บาทเดียวครับ คุณผู้ชมครับเวลาเราพูดถึงรายการประวัติศาสตร์บาทเดียวนะครับเราไม่ได้พูดถึงประวัติศาสตร์ไทยแล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็จะเป็นการขยายขอบเขตให้ทางคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันบ้างนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วโลกนี้เมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองครับกำลังจะบอกแบบนี้นะครับว่าไทยเนี่ยเราอยู่ในสถานะวางตัวเป็นกลางนะครับด้วยนโยบายไผ่ลู่ลมครับเราก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มีผลประโยชน์ทางด้านการค้าทางการทูตและการลงทุนครับจึงทำให้ไทยไม่ได้อยู่ในจุดข้อขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถานครับแต่นี่เป็นเรื่องที่คนไทยหลายคนก็อาจจะมีให้ความสนใจกันเกิดขึ้นนะครับถ้าย้อนกันกลับไปนะครับในเรื่องที่มันน่าสนใจก็คือว่าแคชเมียร์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นตามหน้าข่าวณวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นพื้นที่ที่มีการยิงปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มระหว่าง2ชาติครับก็คืออินเดียและปากีสถานครับซึ่งอันนี้ยังไม่นับจีนด้วยนะครับที่มีเอี่ยวในวงของแคชเมียร์แต่จีนนั้นเราขอพักไว้ก่อนครับเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในคู่ขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันคำถามคือว่าอินเดียปากีสถานและแคชเมียร์เกิดอะไรขึ้นผมต้องเล่าย้อนกลับไปครับเรื่องนี้มันนานมากนานนานจริงๆนานนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาประมาณ 1858 ครับถึงช่วงเวลาประมาณ 1947 ช่วงเวลาเกือบ100 ปีมานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่อินเดียเนี่ยนะครับมีการปกครองด้วย British Raj ครับหรือว่าการปกครองภายใต้เครือจักรภพอังกฤษครับซึ่งการปกครองในช่วงเวลาประมาณเกือบ100 ปีเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่อังกฤษก็เข้ามาเสาะแสวงหาผลประโยชน์จนทำให้อินเดียเป็นเมืองขึ้นแต่ในขณะเดียวกันครับรูปแบบการปกครองของอังกฤษในพื้นที่อินเดียมีความน่าสนใจครับเพราะหลักการปกครองของเครือจักรภพอังกฤษในช่วงเวลานั้นมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะปกครองด้วยหลักอยู่หลักหนึ่งครับก็คือหลักในการแบ่งคนเนี่ยไม่ให้มารักกันครับงงไหมเพราะสมมติว่าถ้าเรามีการปกครองอยู่พื้นที่หนึ่งใช่ไหมครับถ้าคนดันเกิดความสามัคคีขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะลุกฮือและเอาดินแดนกลับคืนจากอังกฤษได้ไงครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นทริคในการปกครองของคนอังกฤษพยายามจะใช้เรื่องราวที่มันละเอียดอ่อนมากเพื่อไม่ให้คนสองกลุ่มเนี่ยมารวมตัวกันได้หรือให้เกิดความขัดแย้งภายในพื้นที่นั้นเองครับหลักในการแบ่งพื้นที่ของอินเดียในช่วงเวลานั้นนะครับหรือหลักในการเลือกปฏิบัตินั้นมันก็จะมีเรื่องราวละเอียดอ่อนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชนชั้นเรื่องราวของวรรณะฐานะทางสังคมชนเผ่าและอีกหนึ่งทริคที่ใช้ในการปกครองอินเดียในช่วงเวลานั้นก็คือเรื่องของศาสนานี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราเลยไม่แปลกใจครับว่าทำไมอินเดียนั้นได้หยิบยกเอาเรื่องละเอียดอ่อนคือเรื่องศาสนา ในการแบ่งแยกคนในพื้นที่ของอินเดียในช่วงเวลานั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณ 18 กว่าๆไปจนถึงประมาณ 19 กว่าๆเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความระหองระแหงกันมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับระหว่างคนมุสลิมและคนที่เป็นฮินดูครับคือมันมีเหตุการณ์อยู่2เหตุการณ์ที่ผมอยากจะติ๊กให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้กันก่อนนะครับคือเหตุการณ์ในปี 1905 ครับช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เกิดความตึงเครียดทางศาสนานะครับเพราะอินเดียแบ่งการปกครองของคนตามเรื่องราวที่มันละเอียดอ่อนก็คือเรื่องของศาสนานั่นเองแบ่งคนเป็นทั้งฝากของคนมุสลิมและฝากของคนที่เป็นฮินดูเรื่องราวที่ผมพูดหลังจากนี้ไม่ได้บอกว่าศาสนาไหนดีศาสนาไหนไม่ดีนะครับแต่นี่เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ความจริงที่เกิดขึ้นเพราะท้ายที่สุดแล้วเราบอกว่าทุกศาสนาล้วนมีเป้าหมายเดียวกันคือสอนให้คนเป็นคนดีนั่นเองครับสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อก็คือว่าไอ้หลักการตรงนี้ที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับต่างคนต่างเชื่อต่างคนต่างศรัทธามันเลยเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนอาจจะทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นแต่จุดเริ่มต้นในเรื่องนี้คือในปี 1905 เนี่ยมีการแบ่งออกมาในพื้นที่ที่มีการปกครองครับคือฝั่งตะวันออกเนี่ยประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมครับและฝั่งตะวันตกครับที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นคนฮินดูนั่นเองครับการแบ่งแยกครั้งนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าโอ้โห เข้ามากันขนาดนี้เป็นการตัดแบ่งมาตุภูมิเขาหรือเปล่ามันทำให้เกิดเรื่องราวของการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเกิดขึ้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นการแบ่งคนด้วยเรื่องราวละเอียดอ่อนมันเลยทำให้มันเกิดความระหองระแหงจนถึงทุกวันนี้เรื่องนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับแต่ในช่วงเวลานั้นการกระทำบางอย่างมันก็ส่งผลมาจนถึงในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันครับนอกจากเหตุการณ์ในปี 1905 ที่แบ่งพื้นที่คนนะครับด้วยการปกครองตามหลักศาสนาแล้วในช่วงปี 1909 ครับก็มีการแยกสิทธิ์ในการที่ทำให้คนเนี่ยเข้าถึงการเลือกตั้งโดยการใช้หลักเกณฑ์ทางศาสนาอีกเช่นเดียวกันครับเขาบอกว่ามีการยินยอมให้แยกสิทธิการเลือกตั้งสำหรับชาวมุสลิมและว่ากันว่าในช่วงเวลานั้นมันมีความน่าสนใจครับก็คือว่ามีการสร้างบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแยกออกระหว่างชาวมุสลิมและก็ชาวฮินดูครับและรวมไปถึงมีที่นั่งสงวนสำหรับนักการเมืองที่เป็นมุสลิมด้วยและนักการเมืองที่เป็นฮินดูด้วยนั่นเองครับจึงทำให้การวางแผนของอังกฤษในช่วงเวลานั้นพยายามทำให้ศาสนานั้นมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและทำให้คนไม่เกิดความสามัคคีการวางรากฐานตรงนั้นครับมาเลยทำให้ศาสนานั้นอยู่ในจุดของปัจจัยสำคัญทางการเมืองมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับแต่คำถามก็คือว่าในช่วงเวลานั้นมันก็มีช่วงเวลาสั้นๆนะครับที่ทั้งสองชาติเนี่ยนะครับที่ยังเป็นชาติเดียวกันอยู่นะครับแต่คนมุสลิมกับคนฮินดูเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีแววกลับมารักใคร่กันดีครับก็คือช่วงในปี 1916 ครับก่อนที่จะมีการแยกตัวอังกฤษเนี่ยนะครับออกจากอินเดียสิ่งที่น่าสนใจคือ 1916 มีข้อตกลงชื่อหนึ่งครับชื่อว่าข้อตกลงลักเนาจำชื่อนี้ดีๆนะครับเพราะว่านี่มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ คนสองคนที่มีความเชื่อที่แตกต่างกันใกล้จะกอดกันได้แล้วครับเพราะช่วงเวลานั้นครับต้องมีการความร่วมมือระหว่างพรรคการเมือง2พรรคครับก็คือพรรคคองเกรสและพรรคมุสลิมลีกครับซึ่งช่วงเวลานั้นต้องบอกว่ามูฮัมหมัดอาลียินนาครับสมาชิกพรรคมุสลิมลีกได้มีการเจรจาต่อรองกับพรรคคองเกรสครับเพื่อที่จะกดดันรัฐบาลอังกฤษให้มีการปกครองแบบเสรีนิยมมากขึ้นหลักการของเสรีนิยมนะครับก็คือหลักในการปกครองด้วยความเท่าเทียมความเสมอภาคและให้เสรีภาพในการแสดงออกนี่ก็คือหลักการของเสรีนิยมครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นนะครับก็เหมือนจะมีทิศทางที่ดีนะครับจนชายคนนี้ได้รับฉายาว่าทูตแห่งความสามัคคีระหว่างฮินดูและมุสลิมแต่ท้ายที่สุดครับความร่วมมือนี้ก็เป็นความร่วมมือที่ไม่ได้ยั่งยืนนะครับเพราะความขัดแย้งที่ก่อร่างสร้างตัวกันมานั้นมันก็ฝังตัวกันมาเป็นหลักหลายปีครับจึงทำให้ข้อตกลงนี้ข้อตกลงลักเนาเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่มันยั่งยืนกันต่อไปเพราะหลักการของศาสนาเป็นหลักการที่มีทั้งความเชื่อความศรัทธาและสิ่งที่มันเป็นความเชื่ออย่างแรงกล้ามันเลยทำให้เป็นเรื่องที่ยากที่จะพูดคุยเมื่อวันที่มันเกิดรอยร้าวเกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับและจนมาถึงไทม์ไลน์สำคัญครับคือในปี 1947 เป็นช่วงเวลาสำคัญที่อังกฤษนะครับแยกตัวหรือถอนตัวออกจากอินเดียนั่นเองครับเพราะว่าช่วงเวลานั้นเขาก็ยังแบ่งแยกพื้นที่ออกตามประชากรตามหลักการนับถือศาสนาครับก็คือในช่วงเวลานั้นครับวันที่ 14 สิงหาคมในปี 1947 ความน่าสนใจก็คือว่าเซอร์ไซริล เรดคลิฟครับได้รับมอบหมายให้วาดเส้นแบ่งเขตใหม่ภายใน 6 สัปดาห์โดยอ้างอิงจากดินแดนที่ติดกันที่มีชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่ครับการแบ่งในครั้งนี้เนี่ยถ้าชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่อยู่ระหว่างซ้ายกับขวามันก็น่าจะเป็นเรื่องดีถูกต้องไหมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนเป็นโชคชะตาที่กลั่นแกล้งครับมันอาจจะพูดคำพูดในใจแบบพรุสวาทออกมาเลยก็ได้นะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือให้นึกนะครับแต่ก่อนเนี่ยจะมีประเทศอยู่3ประเทศครับก็คือปากีสถานนะครับและก็มีอินเดียอยู่ตรงกลางและก็มีบังกลาเทศครับ3พื้นที่เนี่ยแต่ก่อนมันเคยเป็นอินเดียภายใต้อังกฤษมาก่อนครับแต่การแบ่งที่เกิดขึ้นในปี 1947 คือเมื่อใช้หลักศาสนาครับและดูจากคนมุสลิมอยู่ที่ไหนเป็นส่วนใหญ่มันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ว่าเมื่อคนมุสลิมอยู่กันตามชายขอบในพื้นที่บังคลาเทศในปัจจุบันและพื้นที่ปากีสถานในปัจจุบันมาเลยทำให้เกิดในช่วงเวลาที่มีอินเดียอยู่ตรงกลางและมีปากีสถานอยู่2ที่ก็คือปากีสถานตะวันออกและปากีสถานตะวันตกที่ระยะทางห่างกันถึง 1,600 กิโลเมตร ระยะทางนี้มันมากกว่าจากเหนือสุดไปใต้สุดของสยามประเทศบ้านเราเสียอีกครับคุณผู้ชมครับมันเลยทำให้การแบ่งครั้งนี้มันเลยเกิดพื้นที่ที่มันห่างกันและยากต่อการควบคุมและการบริหารราชการแผ่นดินครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้การแบ่งรอบนี้เนี่ยมันเป็นการแบ่งปากีสถาน2ส่วนครับส่วนที่1ครับก็คือบังกลาเทศในปัจจุบันแหละครับแต่ถ้าในช่วงเวลานั้นส่วนนี้เนี่ยที่อยู่ทางฝั่งขวามือของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีพื้นที่ประมาณ 150,000 ตารางกิโลเมตรครับแต่ในพื้นที่ปากีสถานปัจจุบันซึ่งเป็นปากีสถานตะวันตกเนี่ยนะครับมีพื้นที่ประมาณเกือบ 800,000 ตารางเมตรมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวของการกระจายทรัพยากรที่ไม่เท่ากันซึ่งความน่าเห็นใจก็คือปากีสถานตะวันออกเนี่ยนะครับหรือบังกลาเทศในปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่เพียงแค่ 144,000 ตารางเมตรแต่มีประชากรมากกว่าด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นครับท้ายที่สุดก็คือว่าการแบ่งพื้นที่ครั้งนี้ของทางอังกฤษนะครับให้เป็นเกรดเล็กเกรดน้อยแล้วกันครับเกิดความไม่พอใจอย่างมากครับกับทั้งสองปากีสถานและโดยเฉพาะปากีสถานที่เป็นปากีสถานตะวันออกเนี่ยนะครับทำให้ท้ายที่สุดเมื่อเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นนั้นก็เลยนำไปสู่สงครามปลดแอกซึ่ง ถามว่าผมเล่าเรื่องนี้ทำไมเพราะอินเดียเนี่ยนะครับเป็นคนสนับสนุนครับจนทำให้ปากีสถานตะวันออกเนี่ยกลายเป็นบังกลาเทศในปัจจุบันในวันที่ 16 ธันวาคม 1971 ก็คือวันประกาศเอกราชของบังกลาเทศนั่นเองครับ เล่ากันมาจนถึงขนาดนี้แล้วแคชเมียร์มันมีความเกี่ยวข้องอย่างไรพูดกันมาแบบนี้แล้วมันต้องดูแผนที่ประกอบนะฮะเพราะไม่งั้นมันฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนในพื้นที่แคชเมียร์ครับถ้าหากว่าฟังผมตั้งแต่ต้นคลิปดีๆนะครับต้นคลิปเนี่ยผมพูดว่าแคชเมียร์มันเป็นพื้นที่ของ3ประเทศที่มีความขัดแย้งกันอยู่ครับจริงๆแล้วเหมือนจะเป็น2นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วพื้นที่ของแคชเมียร์มีพื้นที่ที่ติดต่อกัน3ประเทศครับคือจีนอินเดียและปากีสถานครับซึ่งถามว่าณวันนี้แคชเมียร์ปกครองโดยใครแคชเมียร์ไม่ได้เป็นพื้นที่ของใครนะครับเพราะว่ามันยังเป็นพื้นที่พิพาทที่ยังทะเลาะกันมาอยู่เนี่ยตั้งแต่ปี 1947 ครับเพราะฉะนั้นในเมื่อมันยังแบ่งไม่ได้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่นี้ก็ต้องเป็นคนดูแลพื้นที่แห่งนี้ก็จะมีบางส่วนครับไปเป็นของจีนบางส่วนไปเป็นของอินเดียและบางส่วนก็ไปเป็นของปากีสถานนั่นเองครับทำไมแคชเมียร์มันถึงสำคัญเรื่องแรกเหตุผลแรกก็คือที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ครับเพราะเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ครับอยู่บริเวณเทือกเขาหิมาลัยครับพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ครับเพราะถ้าพูดกันง่ายๆก็คือถ้าเรามองจากที่สูงมาเราก็จะเห็นการควบคุมของทั้ง3ประเทศนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้พื้นที่นี้ไปครอบครองก็จะมีอำนาจ หรือความได้เปรียบทางด้านการทหารที่มากขึ้นนั่นเองครับนอกจากเรื่องของความมั่นคงเนี่ยมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่มันสำคัญก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อเศรษฐกิจครับว่ากันว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่แหล่งน้ำและทรัพยากรธรรมชาติครับจนถึงขั้นว่าต้องมีการแบ่งเขตแดนเลยว่าโซนไหนใครดูแลครับซึ่งเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าควบคุมแคชเมียร์ได้มันก็จะได้ประโยชน์ทางด้านของ ทางการทหารเพราะนี่เป็นพื้นที่สูงและเห็นความเคลื่อนไหวของ3ประเทศและพื้นที่ตรงนี้มันมีทั้งแหล่งน้ำและทรัพยากรสำคัญคุมได้ไม่ว่าคุมได้ทั้งความมั่นคงและก็คุมได้ถึงเรื่องปากท้องมันจึงทำให้พื้นที่ตรงนี้มันยังคุยกันไม่จบไงครับว่ากันว่าแคชเมียร์เนี่ยนะครับนอกจากปกครองด้วย3ประเทศนี้แล้วนะครับปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ที่มีความเปราะบางมากๆจึงทำให้เมื่อใช้หลักศาสนาและความสำคัญของแคชเมียร์มาเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันจึงทำให้พื้นที่แห่งนี้ยังไม่ควรมีใครครอบครองอย่างเบ็ดเสร็จครับมีเกร็ดความรู้หนึ่งนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังก่อนจบคลิปนี้ครับก็คือว่าแคชเมียร์เนี่ยนะครับมีประชากรชาวมุสลิมเนี่ยประมาณ 7-8 ใน 10 คนนะครับแต่ว่ากันว่าเมื่อคนมุสลิมเยอะทางฝั่งปากีสถานเองก็บอกว่าเอ้ยเมื่อคนมุสลิมเยอะก็ควรมารวมอยู่กับปากีสถานสิแต่ในมุมของอินเดียก็บอกว่า มันก็ไม่ได้นะเพราะเราไม่ควรใช้หลักศาสนาในการมาคิดในการบริหารรัฐหรือราชการจึงทำให้อินเดียก็มองว่าก็ไม่ควรเอาหลักศาสนาเข้ามาพิจารณาด้วยแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ยังเอาศาสนามาใช้เกณฑ์ในการครอบครองพื้นที่นี้อยู่ดีผมไม่ได้พูดนะครับว่าเหตุผลใดเหตุผลของใครเป็นเหตุผลที่ถูกนะครับแต่เรื่องราวเหล่านี้มันมีที่มาที่ไปและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั่นเองครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอ๊ะปากีสถานควรได้ไปไหมอินเดียควรได้ไปไหมหรือคนที่อยู่ในแคชเมียร์เองควรจะต้องเลือกและลงประชามติกันว่าแคชเมียร์ควรไปอยู่ในมือของใครแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความสำคัญของจุดยุทธศาสตร์ทางด้านการทหารจนจีนเนี่ยใช้พื้นที่ตรงนี้ในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางด้วยก็ยังทำให้เรื่องราวเหล่านี้มันก็ยังดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับบอกแล้วนะครับเรื่องราวเหล่านี้มันมีความสำคัญครับและเรามาเล่าเรื่องของโลกให้เข้าใจง่ายด้วยการขยายคอนเทนต์เพิ่มเติมนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับยังมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยอยู่เหมือนเดิมติดตามคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ที่นี่ครับที่ช่องคุณพระช่วยในประวัติศาสตร์บาทเดียวครับ